ทำออนไลน์แล้วได้สี่สิ่งนี้เอาไหมนะคะ หลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมหลายคนถึงเข้ามาทำออนไลน์จังเลย ทำแล้วมันได้อะไรนะคะ วันนี้ครูจูลี่จะมา บอกว่าทำออนไลน์แล้วได้สี่สิ่งนี้เอาไหมนะคะ จากประสบการณ์ที่ทำเอง นะคะ เข้ามาอยู่ในแวดวงของออนไลน์ พอสมควรนะคะ อยากบอกว่าสิ่งแรกที่เราได้เลยนะคะ มันก็คือในเรื่องของ มันตอบสนอง ความต้องการ ของเรา นะ ก็คือของใจเรานี่แหละนะคะ ถามว่า ในออฟไลน์เราไม่สามารถที่จะออกมานั่งทำนั่งสอนนั่งนั่งแบบนี้ได้เลยนะคะ มันเป็นความจำกัด ในส่วนที่ออฟไลน์ทำไม่ได้ นะคะ ในออฟไลน์อ่ะเราไม่ได้ทำในสิ่งที่รักนะ เราทำงานประจำที่มันเลี้ยงชีพ แล้วเรา จะมาทำในสิ่งที่เรารักได้ยังไงควบคู่กันไปนะคะ อันนี้คือออนไลน์ตอบโจทย์นะคะ ออนไลน์ทำให้เราได้ทำในสิ่งที่รัก ซึ่งข้อแรกนี่มันก็คุ้มแล้วนะคะ และอันที่สองก็คือ มันทำให้เราได้พัฒนา นะคะ พัฒนาตัวเอง เราได้พัฒนานะคะ ถามว่าเมื่อก่อนเป็นคนพูดเป็นพูดได้ไหมไลฟ์สดเป็นไหมไม่เป็น นะคะ ถามว่าบุคลิกภาพเราดีไหมไม่นะคะ ในงานประจำก็ไปชุดเดิมทำงานอันเดิม เรื่องของ connection เรามีไหมเราสื่อสารกับคนอื่นได้ไหม เราสื่อสารได้ในเฉพาะกลุ่มที่แคบๆในวงการการทำงานของเรานะคะ แต่พอเราได้มาอยู่ในออนไลน์นะเราได้พัฒนาในในหลายๆด้าน ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย เมื่อก่อนเราเป็นคน low tech นะคะ แต่ตอนนี้ มันทำให้เราทำได้ มากกว่าที่เราเคยคิดอะเคยฝันอะนะคะ และข้อที่สามก็คือ มันมันทำให้เรามี วิสัยทัศน์ นะคะ มีมุมมอง ที่ เราไม่ได้จากการทำงานประจำ เพราะในงานประจำเราก็จะคุยอยู่กับเพื่อนในในในกลุ่มเพื่อนที่ทำงานประจำด้วยกัน นะคะ เรื่องก็จะเป็นเรื่องแบบเดิมๆเรื่องในของงาน แต่พอเรามาอยู่ในออนไลน์ เราได้คุยจาก เพื่อนทุกสาขาอาชีพจากทุกมุมมองอ่ะ มันทำให้เราเข้าใจผู้คนได้มากขึ้น รู้ปัญหาของคนได้มากขึ้น นะคะ และอันที่สี่ก็คือ อันนี้ถามว่าน่าจะมีหลายคนที่อยากจะได้นะ ก็คือ ได้เงิน นะคะ ครูจูลี่ได้เงินจากการเป็นยูทูบเบอร์ ได้เป็น Passive Income ควบคู่ไปกับการทำงานประจำ นะคะ ซึ่ง สี่ข้อนี้ มันหาไม่ได้จาก งาน ออฟไลน์งานที่เราทำอยู่ แต่ออนไลน์ตอบสนองเราทั้งหมดเลย ได้ทั้งหมดเลยทั้งสี่ข้อนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใคร อยากรู้มากกว่านี้นะ ว่าเอ้เราเริ่มต้นออนไลน์เราต้องทำยังไงนะ คุณทักมาที่ครูจูลี่ได้นะคะ ยินดีเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษา นะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยในออนไลน์อ่ะ มันมีทุกสิ่งให้เราสามารถที่จะคว้าเงิน คว้าโอกาสนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง นะคะ สามารถทำเงินได้แบบ ไม่มีเพดาน นะคะ